สวัสดีครับคุณบอย
สวัสดีคร
อ๋อผัมตามมาจากเพจครับ
บ ตามมาจากเพจจริงหรือเพจปลอมเนี่ย
นะครับ เพจจริงเลยครับ
เพจจริง
มีของต้นตระกูลเลยครับ
ของต้นตระกูลคือสมบัติเก่าเลยเหรอ
ต้นตระกูล สมบัติเก่าเลยครับพ่อของแม่ผมน่ะเป็นรองเจ้าวาดอยู่ที่อ่างทองครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ของเจ้าอาวาสเลยเหรอ
ครับเป็นรองเจ้าวาดพอดี
พระอะไรอ่ะ
พระสมเด็จครับ ไว้นานมาก พอดีต้องการใช้เงิน
มาดูก่อนนะครับ
ได้ครับได้ครับ
เป็นคนที่ไหนนะครับ
คนอ่างทองครับ
อ่างทอง นี้เป็นสมเด็จวัดเกต อย่างนี้เปิดไว้อยู่เท่าไหร่ครับถ้าเปิดราคา
ผมก็ไม่รู้ราคาเหมือนกันครับ แต่อยากได้สัก700,000
700,000
ครับ
แล้วบอกไม่รู้ราคา
ก็เห็นคุณบอยลงคลิปว่า ซื้อราคาล้านกว่า
อ๋อถ้าเอาง่ายว่าถ้าเป็นล้านกว่าเนี่ยนะครับต้องเป็นพระที่สวยและสมบูรณ์
เป็น อืม
ผมซื้อแต่อันนี้ผมขอแกะดูได้ไหม
ครับ ได้ได้ครับได้ครับ
ก่อนซื้อขอแกะดูนะครับว่าความ
ได้ครับได้
เรียบร้อยนะครับนี่ แกะหมดเลยโอ้นี่ตลับเลี่ยมมาเป็นทองอย่างนี้เลยเหรอครับ
ครับครับ ไม่เดือดร้อนก็ไม่เอามาขายแล้วครับ
อ๋อเป็นสมบัติเก่า
สมบัติเก่าครับ
โอเคผมขอแกะดูนะครับนี่มาดูใกล้นะครับก็แกะดูเลย
ได้ครับ
นะฮะนี่เลยนะครับนะครับต้องแกะนะครับผ้าแบบนี้ต้องแกะนะครับนี่ นะครับผมขอตรวจสอบความเรียบร้อยหน่อยนะครับนะ ถ้าแท้คงได้เสียกันครับเดี๋ยวขอดูก่อน อันนี้7 ชั้น อ๋อ7 ชั้นนิยม ผมขอดูให้ชัดเจนก่อนนะครับนะ
เอาเลยครับตามสบายครับตามสบาย
เป็นคนอ่างทองเลยเหรอ
ครับผม
ผมขอยิง black light ดูนะครับว่ามีอุดมีซ่อมไหมนะเพราะว่าผมต้องดูรายละเอียดผมจ่ายตังค์ไปแล้วก็อยากได้ให้ชัวร์ๆนะครับ
ครับ ครับ
อ๋ออันนี้ มีซ่อมแผลหนึ่งนี่นะครับนะนี่
อืมอืมอืม
มีซ่อมมาหนึ่งแผลคือตรงนี้นะครับนี่แผลเดียว นี่ตรงนี้ครับ มีซ่อมหนึ่งแผลครับ ถ้าพระเนี่ยถ้ามีซ่อมนะครับก็ราคาก็จะลงมาเนี่ยแผลดูง่ายๆเลยข้างหลังเห็นเลยนี่
อืมครับครับ
มีแผลเดียว ในกรณีนี้ถ้าสวยๆก็ถ้าไม่มีอุดไม่มีซ่อมนะครับภาพฟอร์มสวยเนี่ยก็ล้านขึ้นผมซื้อให้แต่อันเนี้ย พระมีซ่อมแผลหนึ่งราคาก็จะตกลงมา
ครับเข้าใจครับ
เราผมอธิบายเข้าใจ
ครับ
ว่าถ้าอย่างเงี้ยผมซื้อนี่เป็นพระแท้นะครับนะ ฟอร์มนี้ หักครึ่งหนึ่งก็เหมือนชิ้นเดียวหักครึ่งหนึ่งเนี่ยผมให้400,000ได้ไหม400,000ผมซื้อไว้นะครับ
ผมขอสัก600,000ได้ไหมคุณบอย
600,000มันตึงนะครับช่วงนี้น่าจะไม่ได้ถ้า600,000อ่ะ400,000เนี่ยผมว่าสมเหตุสมผลนะ ลดได้เยอะไหมได้แค่นั้นเลยเหรอลดให้อีกหน่อยได้ไหม
เอาจบกันที่500,000แล้วกัน ขอ 500,000
500,000 ต่ำกว่า500,000ไม่ได้เหรอ
ขอ500,000แล้วกันต้องใช้เงินเยอะจริงๆครับ
เหรอ
ครับ
อย่างว่าแหละเนาะถ้าไม่เดือดร้อนก็คงไม่มาขายนะ อันนี้ก็ถ้าแบ่งผมแล้วถ้าผมไปปล่อยต่อไม่ว่าอะไรเนาะ
ไม่ว่าครับไม่ว่าครับ
มาจากอ่างทองเลยเหรอ
ครับมาจากอ่างทองเลยครับ
เอางี้ผมจบให้อันนี้ตลับนี่ผมเอาด้วยนะแต่ว่าก็ซื้อ500,000นี่พร้อมตลับเลยนะ
ครับครับ พร้อมตลับครับ
อ่ะเดี๋ยวนี้ผมซื้อไว้แล้วกันครับเอาเป็นตังสด หรือเอาตังสดแล้วกันผมนี้ผมเตรียมเงินสดมาได้ด้วยนะครับ
ได้ครับ ได้ครับขอเป็นเงินสดก็ได้ครับ
โอ้ยเจอ นานๆเจอวันนี้ก็ได้เช่าเยอะอยู่นะครับนะ
ครับ
นี่ลองนับดูก่อนนะครับ อันนี้1 2 3 4 5นับดูก่อนครับอันนี้นับดูก่อน
โอ้ไม่เป็นไรครับไว้ใจกันอยู่แล้วไว้ใจกัน
นับดูก่อนครับนับดูก่อนเพราะว่ายังไงก็ได้ซื้อขายจะได้ชุด ละ100,000 บาท
ครับครับครับ
ผมก็คลิปนี้ผมขอไปลงด้วยนะครับ
ได้ครับได้
ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวไงผมจบคลิปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับครับครับ
นะ